เหลืองหางขาวครับ ดันไปดันไป
ที่รีดเลย
ติลีเลยครับเลือดเต็มบัก
เออมันถูกต้องละ เขา ดวงอิติเวนนะครับบ่สามารถที่จะบรรยายพี่น้องได้ฟังได้นะครับ
เขาดันมาสั่นครับเลือดตุ๊บๆอ่ะรอบล่าครับ ห่วยสิมาหาเฮาตัวนี้
เช็ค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  โอ้ย โอ้ยไหนก็มองนั่นมันสิพ่อ300บ่พ่อ ขึ้นมองไหนก็ลงมองนั่นเอาเลย
ย่อ168บวกผู้พันเบิร์ดจง โชคดี
พญายอครับ
สิวักตัวยังมา10เสียนสิวักตัว
ไปตรงเดียวเลย ตึงตึงแล้ว
ออกโน้มแล้วก็ไปล่ำดาบครับ
โอ้ เอาเอ้ย เต่าเอ้ย ใจได้ฮักลางตามสืบฟ้าพา เก็บเขาแล้วเกียรติที่ราชา ในอุราหัวใจ สักคน
ไปแล้วไปเลยครับพญายอครับ
ลงซาซา ทับคะแนนได้หลาย
โกวิดบอกฟ้าครับ
สามอันตรายบวกโควิดเบิกฟ้าจงโชคดี
3 2 1 ไป ไอ้โก้ไอ้โก้ เอารอบแล้วละ
ออกโน้มหน่อยนึงครับ
งวกงากงวกงาก
ออกลมครับ เบิ่งว่าสิเว้าได้เข้าข้อได้ซ้ำใดครับ โควิดเบิกฟ้าบวก3ตะไลครับ
ตัวพลังป่านะครับสำหรับทีมงาน
ขอล้ำฟ้าเรียบร้อยแล้วครับรอเวลาครับ
ทำเวลาได้หลายๆทำเวลาได้เยอะๆผลงานคุณลำไย
คือลำไยครับ
โชคดี3 2 1 ไป
นั่งนานไปหน่อยไหม
ไฟติดฐานครับ เอาเมฆเรียบร้อยแล้วครับไฟติดฐานเบิ่งมันจะไหลบ่
นะครับแต่เข้าไปแล้ว มีผลหรือไม่
ไหลลงมาพี่แล้วครับ
ต้องได้เวลา
โยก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 
ดันตัวนะครับ
ดันโตครับ
ต่อไปเปิด
ไปแล้วครับรอเวลาครับคุณลำไยครับ
เทพปาก99บวก PS คอนกรีตจงโชคดี
เทปาก99ครับ
2 1 ไป
โอ้ย
ออกลมครับ
อ่อนแอตึง
ลำดาบเรียบร้อยครับ
อ่อนแอเหลือเกิน
ผ่านแล้วผ่านเลยครับลำดับรุนแรงครับ เทพปาก99
เป็นจังไหนเนาะท่านเอเท่าเว้ย
แก่จังไหนเนาะเสียเอ็ดเอ้ย อ่อนแอเหลือเกินนะครับก่อนจากเขาหลังป่าแล้วก็โน้มตัวไหลนะครับสำหรับทีมงานเทพปากเก่าๆบวกพีเอสคอนกรีต
รอขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำคะแนนแต่หลายๆ
ไผ่สีทองครับ
สาธุสาธุสาธุขอทีมงานจงโชคดี
3 2 1 ไป
ดันไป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  ที่นี่เลยครับไผ่สีทอง
นี่เลย
เส้นขีดเส้น การที่ตัวการเดินทางจังหวะแรกนี้
โอ้25 26ถนนคนเลยแล้ว การเดินทางบินได้สูงมากๆท่าน
บินสูงมากครับไอ้หมงบาครับ
ลงไป
สุดยอดการเดินทางครับไผ่สีทอง
ไปลูกทางได้
40
ทางไป
48ติดเบรก
ทาง
ตัวไหลลง
เบรกเรียบร้อย
ติดแล้วครับไผ่สีทองครับ รอเวลาครับ
สูงสูง
เอาพลอดเดี๋ยว
สูง ลงสัสซา ทำเวลาได้หลายๆทำเวลาได้เยอะๆขอให้ทีมงานจงโชคดี
บังสันติสุขครับ
3 2 1ไป ไปลูกไป
ไปโกยไป
ดันไปดันไป
ไปลูกไป
ตอบไหมล่ะ ตอบไหมล่ะ อู้
โอ้กระจุกกระจักนะครับ
เข่าข้อแล้วกับพรเด้อโกย
ลองไปลองไป ลองไป
เบียดโตดีนะครับเบิร์กันไป
ลองไปอีก สมควรแก่เวลาเราโยกเดี๋ยวนี้
ยัดแหลมนี่
แหลมนะครับ
ติดเรียบร้อย
ติดแล้วครับรอเวลาครับบังสันติสุข
โชคดี
3
สมคิดการบอกครับ
2 1ไป
ไป
ออกล่มไปครับ
ไปทั้งเป
ตึงตึงแล้ว
ลำดาบครับ สมคิดการบอก
เอาเอ้ย รุนแรงเหลือเกิน
แต่ เสียงในฐานมันแห้ง
ผ่านแล้วผ่านเลยครับ ผ่านมาทั้งนี้เสย
โอ้ยเป็น
ตัวใหญ่เลยนะครับ
ตัวใหญ่นะสมาชิกนะ
ลมล่ำไหลตัวใหญ่เลย
ร้อยเวลาครับสมคิดการบอก
จงโชคดี
สามเทพครับ
3 2 1ไป3ไปไป ดันไปดันไป ไป ไปอีก
ที่เรียกเลยครับสามเทพ
ไปอีกไปอีกทิศไปอีก ไปใส่ระเพียบคักแน่ อันที่ออกไปนอกโลกนะ
สอนยอดปะครับ
ขึ้นนิ่มแต่ว่าก็ไปได้เรื่อยๆนะครับบอกไฟบางนีนะครับบอดวนบอเฝ้า
ไปเรื่อยๆเนาะ ล่างไปลูกล่างไป
เรียบ
ข้อโจข้อสูดีต่างหากครับ
เบรกเรียบร้อย
50 วิตีลังกาไว้
ที่ละครับสามเทพครับ
สูง ลงใกล้ๆได้หลายๆ
ดงบางยุคไม้ครับ
กับดงบังยกไม้ขอทีมงานจงโชคดี
3 2 1ไป ไปกันว่า ประเภทลำดาบตัวนี้นะครับบอกเลย
ที่รี่เลยครับเขาเมฟเรียบร้อยครับ
ไม่ได้ไม่ไป ประวัติดีนะครับ
ที่รี่แล้วครับ เขาเมฆเรียบร้อยดงบางยุคใหม่ร้อยเวลาครับ
ประเภทลำดาบเนี่ยหาง่ายพ่อ
ปิยะสุดขอบฟ้าครับ
3 2 1ไป
ไปลูกไป
ที่รี่เลยครับ
มาแงนมันก็จะน้อยซ้ำนี่ละ
เราไปเป็นตัวนะ
ขึ้นไหลเร็วแท้
นะอย่าแหลมนะ
ปวดแล้วครับ รอเวลาครับเปียสุดขอบฟ้า นครคางใหญ่ครับ
ลงสัปดาห์ทำเวลาหลายๆงานจงโชคดี
โอ้ ที่เรียเลยครับนครครั่งยา ปล่อยแห้งครับไฟ โหดมันหาครับนครครั่งใหญ่
เอาไป
ดันตัวครับ รอเวลาครับนครคลังไงครับ ดันลงมาพี่ครับ ครับต้องเอาเบามาสู่ครับนครคลังไงครับ เทพสมพรครับ
3 เดี๋ยว 3 2 1ไป
ที่รี่เลยครับเทพสมพร เฮ้ยก็เป็นจึกจากวัน
ถูกต้องครับ
จังหวะสุดท้ายจึกจากครับ
เดี๋ยวตั้งผมกันนะครับพี่น้องยัง
ก็เป็นที่ไปสมัครจังหวัดสุดท้ายนะครับ จังหวัดสุดท้าย
รอเวลาครับเทพสมพรครับ
ส
สราชวงศ์ครับ
ราชวงศ์ไทย สูง ลงสซาโตกไกลๆได้เวลาหลายๆได้เวลาเยอะๆขอให้งานสราชวงศ์จงโชคดี
3 2 1 ไป
ไปได้ครับออกแถวแข็งครับ
ออกลงหัวแรก บ่หมุนนะครับ
แต่จังซี่บ่มีเจ้า
เดี๋ยว
สี่ได้ไหม เบิ่งจังหวะน้ำเด้อย่ายเขาเบิ่งหัวไฟพาไปแย่เขา
ประกาศครับ หลวงประกาศครับ ลาบลาบแล้ว สาราลง การลงน้ำเยี่ยมมากหมุนมาแล้วจะนี่เขียว49 50สุรกาไว้ ถูกจ้ะ รอขอพระแยก
รอเวลาครับสราชวงศ์
ลงซาซา ทำคะแนนไปหลายๆ
เพชรแสนแก้วครับ
จงโชคดี
3 2 1 ไป
มา คนละฐานได้
เอาช็อตคนละฐาน
2 1 ไป
ไปได้เสย งองงางงางก็ไปได้ครับเพชรแสนแก้ว
หรือว่า มีเสียวในจังหวะแรก
ออกแบบเสียวๆครับแต่ก็ไปได้ครับเพชรแสนแก้ว
ใจบ่ดีเลยเอามันเลยไกลเอาไปแก
รุ่นเลข30แพ้เลยแนวแพ้เลยอ่ะ30กินยากจริงเลย
ไปกับเวลา
มันไหลดิไฟมันไปทั้งนั้นนี่
40 อีก เอ้ย พอดี
รอเวลาครับเพชรแสนแก้ว
โชคดีครับไป
นมกทมบอกเอาเทียนครับ
2 1 ไป
ดันไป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 
เบาๆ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 
ที่รี่เลยครับหนุ่มกทมบอกเอาเถียน
ที่นี่เลยครับ
เหลือแต่บังไฟไล่เลย
เออสุดยอดของลำโตเลยครับ
ก็บังไฟเขาเดินทางมาจากกทมนะครับรับตัวจังหวัดแรกนะครับขึ้นได้ดีนะครับ
ต่อไปก็ต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงในอนาคต
สุดยอดของการเดินทางครับ
ล้างลูกล้างใจ ล้างให้สะอาดนะลูกนะ
ล้างให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยเรียนนะพี่หมงนะ พูดเพราะๆเดี๋ยวมีค่าพูดไทย
48 50เริ่มมาห่างแล้ว ดูกันไปครับ เป็นบั้งไฟที่เห็นถนัดนะครับเห็นถนัดมาก
ๆ ลุ้นกันไปก่อนลุ้นกันไปก่อน
รอเวลาครับนมกทมเอาเถียนครับ
ทำเวลาหลายๆขอให้พี่น้องแอปเทวดาจงโชคดี
แอดเทวดาครับ ที่รี่เลยครับแอดเทวดาเป็นเนียนแห้งมือนี่ครับ
เขาจะดันตัวนิดๆนะครับ โอ้ยดันตัวด้วย
ดันโตครับ
โอ้ยอย่างนี้แล้ว
จางไปแล้วครับ รอเวลาครับแอดเทวดาครับ